สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตลาดนัดร้อยเอ็ดนะครับ วัน เสาร์ที่สิบเก้ามกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ นัด ต้อนรับปีใหม่บรรยากาศ คึกคักคึกคักครับ งัวหลายเนาะครับ
มันเครื่องลูกตัวใหญ่แม่มันใหญ่
งัวกะหลายควายกะหลายนะครับ บรรยากาศก่อนที่เขาทายถ้ำ พอดีว่าพี่น้อง เพิ่นบอกมาว่าให้เบิ่งเล่ พร้อมเข้าขุนกับงัวแม่ โค้งใหญ่ๆกับ ควายโค้งงามๆให้เนาะครับเดี๋ยวนายฮ้อยซีแปดสิจัดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวสิพายางเลาะจัก หลายๆเลยครับมื้อนี้ พอดีติดมื้อวันหยุดเนาะครับสนามนี่เหมาะกับนายฮ้อยซีแปดครับ เบิ่งบรรยากาศก่อนเดี๋ยวสิเบิ่ง คลิปนี้ขอจัดงัว เล่พร้อมเข้าขุนนะครับ ตัวทางคุณตัวนี้นะครับ ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ ว่านายฮ้อยโซ่นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท อันนี้ยังน้อยอยู่นะครับพระท่านพ่อเขาขุน สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท นี่ไงครับ
สองหมื่นเจ็ดพันกว่าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ กลัวกลัวใส่วูในหอยโซ่นี่นะครับ
กว่าครับกว่าครับ กว่าครับ
นี่แหละพร้อมเขาขุนนะครับ
แต่ว่าก็สิกลัวกลัวพอได้รถนี่แหละครับ
พอได้ต่อกันได้นะครับนายหอยโซ่มาเอง พ่อบ่มาบ่โซ่
นี่แล้วนั่งนี่ครับ
อ๋อ
กำลัง
นายหอยใหญ่เพิ่นกำลังเก็บเงินอยู่นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันใส่พร้อมเขาขุน ไอ้กัดตัวนี้เดโซ่
จัดนี่สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้านะครับเดี๋ยวไล่งัวนายฮ้อยโซ่เทียละโตแล้วก็สิขอเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นใบถานะครับ กัด พร้อมเขาคุณไปโซ่
ก็สิพร้อมอยู่แหละครับ
นะสองหมื่น
<coughs> พร้อมอยู่แล้วครับมันก็ได้ เนี่ยอยู่
พร้อมเขา สองตัวสามตัวแล้วนะครับ
สาม
ฮะ
สามหมื่นสิบห้าร้อย
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับเดือดสูงสูง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ขออนุญาตนายหอยโซ่นะครับไล่เทียละโตเทียละโต นี่ตัวหนึ่งนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท โครงสร้างพร้อมเขาคุ้นเรียบร้อยครับ
ร้อยเอ็ดครับห้อง
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยในหอยโซ่เพิ่นห้องไว้นะครับ ถ่ายซาซาชัดๆให้พี่น้องเบิ้ง
อยู่ในเกณฑ์ตัวนี้กันในเกณฑ์กันล่ะตัวนี้แต่ตัวนี้มันเลือดสูงเนี่ยว่าสองหมื่นแปด
สอง อืม
อ๋อราคาห้องแต่ราคาขายมีเรา
ตัวนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทต่อได้นะครับงัวนายหอยโซ่ถูกตัวต่อได้เพิ่นว่า ตัวนี้เท่าใดก็โซ่
สองแปดครับ
สองหมื่นแปดเพิ่นว่างัวเลือดสูงนะครับประประมาณจักเปอร์เซ็นต์
ก็สิบ่ เจ็ดสิบกว่าอยู่บ่ครับ
เจ็ดสิบกว่านะครับ หัวหล่นหล่นจุกจุกนี่แหละครับ ติดต่อได้ แข้งขาใหญ่ๆนี่เนาะครับพร้อมเข้าขุน เสียดายรอบนี้เฮาตอนเพิ่นที่เข้ามาตอนวันพุธนี่ล่ะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยสิมาเอาเข้าอีก จักชุด
สองแปดห้าครับ
สองแปดห้า
ว่าดำผมครับ ป้าจะเอาวะ สองแปดห้าเลยวะ ตัวเนี้ยอยู่ตัวตัวหลายไปไหน
อันนี้ สองแปดห้านะครับ กำลังต่อกันอยู่
เฮ้ยหาพันมาเลย แปดพันสองมาเลยบ่ เออแต่ซ้ำเห็นแหละครับ
ครับนายห้อยเพิ่นเขาต่อแล้ว
หาพันขาดทุนปะ เอาแปดพันเนี่ยง่ายไป แปดพัน
สองหมื่นแปดนะครับ
นี่ยังขึ้นยังสองร้อยเลยโอ้ยมัน
เดี๋ยวนายห้อยโซเพิ่นขายงัวอยู่นะครับใจเย็นๆตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนายห้อยให้สองหมื่นห้า คือสิบ่ได้กันนะครับกำลังต่ออยู่ ตัวนี้คือกันครับคู่นี้ตัวละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ตัวนะครับแฟนครับบอกว่ามีแฟนไปมีแล้วเด้อครับ ไอไอขอเบอร์นะโซ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดเจ็ดเก้าครับ
แปดเจ็ดเก้า
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับใครอยากได้งัวพร้อมเขาคุ้นนะครับติดต่อนายหอยโซตรงก่อน นายหอยสี่แปดหาให้บ่ท่านได้ครับติดต่อนายหอยใหญ่เพิ่นก่อนเพราะว่าผมก็มาซื้อน้ำเพิ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจักมือสิพาบุกนะครับบ้านนายหอยโซอีกจักคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ตัวนี้เพิ่นห้องสามหมื่นห้านะครับ ตัวนี้ห้องสามหมื่นห้างัวนายหอยโซคือกันครับเพิ่นว่า อายุมันได้เลือดมันสูงนะครับเพิ่นห้องไว้สามหมื่นห้า เพื่อว่าให้ต่อพอดีว่านายหอยโซเพิ่นอยากขายงัวอยู่นะครับก็เลย ได้เบอร์ไว้ให้แล้วผู้ใดอยากได้ก็ลองโทรหาเพิ่นเบิ่งนะครับ ตัวนี้สามหมื่นห้าว่าซั่น เลือดได้ของ น้อยๆขาวๆนี่สองหมื่นเอ็ดนะครับเพิ่นว่าเล่คือกันนะครับแต่ว่าบ่ทัน พร้อมเข้าขุนนะครับประมาณจักเดือนครับเนี่ย
ฮะ
ประมาณ
ประมาณจะเจ็ดเดือนนี่
เจ็ดเดือนนะครับต้องรออีกแปดเดือนค่อยสิพร้อมเข้าขุนนะครับ ขายแต่เล่บ่ไง ขายแต่เล่บ่
ขายมีตัวเดียวเนี่ยนะขายอ่ะ
อืมเศร้าเอ็ดนะครับสองหมื่นเอ็ด
เสือสองหมื่นเหรียญ
นายฮ้อยอีกชุดหนึ่งนะครับนายฮ้อยวินัยนะครับมาจากไสก็
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเฮา ตัวนี้หลายปานใดก็ครับ
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพร้อมเข่าขุนนะครับ นี่แหละครับงัว สามหมื่นสามพันพร้อมพร้อมเข่าขุน โครงสร้างได้แล้วนะครับ หนึ่งตัว งามครับ พี่น้องเบิ่งชัดๆจังน้อยเดี๋ยวไล่งัวเทละตัวแล้วสิขอเบอร์นายฮ้อยเพิ่นให้นะครับ หนึ่งตัว ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพันนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาท ใหญ่ๆโครงสร้างพร้อมนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาท ใหญ่ๆครับ ฮ้อยวินัยจาก สุวรรณภูมิเนาะผมผมขอเบอร์แน่บัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามนะครับ
ห้าสอง
ห้าสองหก
แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับนายฮ้อยวินัยจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮานี่นะครับ ขอบคุณหลายๆมันหมานได้อ้ายมื้อนี้นี่ครับงัวโครงสร้างใหญ่ๆพร้อมเข้าขุนนะครับ ใหญ่ๆงามๆนะครับ หลายปันไดครับตางว่าตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดนะครับนายฮ้อยใหญ่ สามหมื่นเจ็ดมาจากทางไหนครับตา จากสุรินทร์นะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยบาท ตา ตาขายเล่ประจำไหม
ขายบ่อยครับ
เออมามามาทุกนัดไหมครับ สามหมื่นเจ็ดนะครับ
นานมาอะไรบางที่ก็มา
อ๋อ ส่วนส่วนใหญ่เอาวัวเล่มาไหม
เลบ้าง
อ๋อ
มันบ้าง
เล่บ้างบามันบ้างนะครับสามหมื่นเจ็ดงัวตาตัวใหญ่ๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
ลูกรักลูกใครอ่านออกเขียนได้
ตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันบาท
ตัวนั้นกับตัวนั้นเจ็ดหมื่น
สามหมื่นหนึ่งพันบาท
ไปไก่งวดตัวนั้นเด้อบักเอวเนี่ยบอกแน่ เอ้า นี่แม่เนี่ยบอกนะนี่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 มันแล่นใส่เลยเด้อนี่
ว่า
เออ ยังไม่ยัง
สามหมื่นหนึ่งพันนะครับ คู่นี้นะครับตัวนี้สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันบาท กับโตข้างหลังนั้นครับเพิ่นห้องคู่นี้ห้องเจ็ดหมื่นบาทนะครับ คู่นี้ห้องเจ็ดหมื่นบาทสามหมื่นห้าพันตัวนี้นะครับ สามหมื่นห้า กับตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นห้องอยู่สามหมื่นห้าคือกันครับพร้อมเข้าขุน รวมแล้วเจ็ดหมื่นนะครับพอดีงัวหลายเขายากนะครับ
เอาสำหรับพี่น้องที่นำงัว
ตัวนี้นะครับตัวนี้กับงัวนายฮ้อยโซนะครับสองหมื่นสอง ห้าร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่นว่างัวมาทีมงานนำกันนะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท หน่อยๆบ่ทันพร้อมเข้าขุนนะครับแต่ว่ามันงามนะครับ มันงามก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นว่าประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับ หกเจ็ดเดือนอีกจักเจ็ดแปดเดือนค่อยสิ เอาไปเข้าขุนได้แต่สำหรับพี่น้องที่เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่า เลือดน่าจะสูง แต่ว่าระวังแน่มันสิหอบเนาะครับใหญ่ๆ สำหรับงัวซาโลเล่มื้อนี้บ่หลายเนาะครับพี่น้อง ซาโลเล่มื้อนี้บ่หลายผมว่าแม่นถามให้เกือบทุกโตแล้วนะครับ ถามให้เกือบทุกโตแล้วที่พี่น้อง เฮาฝากขอมานะครับ หวังว่าก็เป็น คลิปเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องฝากมาว่าให้หาให้นะครับ พี่น้องกล้าขอนายฮ้อยสี่แปดก็จัดให้นะครับ เล่พร้อมเข้าขุนเบิดสนามร้อยเอ็ดมีซ้ำนี่แหละครับก็เลยเฮ็ดให้ซาโลเล่มีราคาสูงนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาไปเข้าขุนหลาย สำหรับคลิปซาโลเล่ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอไปเบิ่งว่า ชุดอื่นก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ